สวัสดีตอนเช้าๆที่ แอล เอ จ้าทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะของ การทัวร์ของพวกเราเนาะ พวกขวัญยังอยู่กันที่ แอล เอ อยู่นะ แต่วันนี้ขวัญจะมาเปิดบ้านพักให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เพราะว่าคลิปก่อนที่ขวัญทำคลิปเปิดบ้านที่ ที่เพจใช่ไหม โอ้โห รู้สึกว่าคนชอบดูกันมาก ไม่รู้เป็นอะไร ชอบดูคลิปเปิดบ้านเยอะกว่าคลิปที่เที่ยวอีก เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจัดให้ซะเลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะว่าบ้านพักที่พวกเรามาอยู่เนี่ย จะหน้าตาเป็นยังไงกันเนาะ เราออกมาดูข้างนอกบ้านกันก่อนเนาะ อาจจะมีเสียงเครื่องบินรบกวนหน่อยนะ เพราะว่า อืม ไม่รู้มันอยู่ใกล้ airport หรือเปล่านะ ที่ขวัญเข้าพักอยู่ตรงนี้เนาะ มันเป็นอพาร์ตเมนต์นะทุกคน แต่ก็คล้ายๆบ้านนั่นแหละ แต่มันจะเป็น บ้านที่ติดติดติดกันไปนะเนาะ แต่ก็น่าอยู่เหมือนกันนะที่เนี่ย เดี๋ยวขวัญถ่ายให้ดูบริเวณรอบๆบ้านนิดนึงเนาะ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นมานะ ทางขึ้นมาที่ตัวบ้านเนาะ แล้วนี่ก็คือทางเดินขึ้นไปหาตัวบ้านนะทุกคนเนาะ น่าอยู่ร่มรื่นดีมากเลยอะ อากาศดีนะวันนี้ไม่ร้อนมาก ก็ เป็นบ้านเล็กๆน่าอยู่เนาะ กระทัดรัด คือไม่กว้างมากแต่มันน่าอยู่ มันกระทัดรัดนะเนาะ นี่ตรงนี้ตรงตรงเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นบันไดขึ้นด้านบนนะ แต่เดี๋ยวเราจะดูด้านล่างกันก่อนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูด้านล่าง ตรงนี้ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกนะ มีเตาผิงอยู่ตรงนู้นด้วย นะอันนี้แล้วก็มีทีวีอยู่ตรงมุมนู้น อันนี้จะเป็นมุมห้องรับแขกเนาะทุกคนนะ นี่ให้ดู อาจจะมีของรกของเราหน่อยนะ เพราะว่าเราขี้เกียจลากขึ้นไปชั้นบนเนาะ เราก็เลยเอากองกองไว้ตรงห้องรับแขกนี่แหละ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะ เป็นโต๊ะกินข้าว อ้าว นี่เป็นห้องรับแขกนะทุกคนนะ เนี่ยก็มีโซฟา นั่งดูทีวี แล้วก็มีเตาผิงไฟอยู่ตรงนั้นเนาะ อาจจะมีเสียงซักผ้าหน่อยนะ เพราะเราใช้เครื่องซักผ้าอยู่ เนี่ยมุมนี้ก็จะเป็นมุม ที่เขาจัดตกแต่งไว้ สำหรับวางของกระจุกกระจิก แล้วห้องถัดไปตรงนั้นก็จะเป็นห้องซักผ้านะทุกคนนะ แล้วก็จะมีอ่าง ล้างมือให้เราเนาะ เดี๋ยวขวัญลองเปิดไฟดูก่อน นี่ นี่ อันนี้จะเป็นห้องซักผ้า นี่ มีเครื่องซักผ้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็เครื่องอบอยู่ตรงนี้ สะดวกสบายมากทุกคน แล้วก็ของบนซิงค์จะรกหน่อยนะ เป็นของขวัญหมดเลย ก็จะมีห้องแต่งตัวให้ตรงนี้พร้อมเลย เอาถัดมานะทุกคน ถัดมาก็มาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวเนาะ รู้สึกว่าเขาจัดมุมได้ลงตัวมาก ถ้าตามหลักแล้วก็ดูแล้วก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมนะทุกคนนะ พอโต๊ะกินข้าวมาก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็นในครัว เห็นไหม ในครัวนี่แบบทำได้น่ารักมากอะทุกคน เนี่ย คือมันลงตัวเลยอะ กระทัดรัดสำหรับคนที่อยู่เป็นโสดอยู่คนเดียวเนี่ย มันจะมีแก้วไวน์แก้วทุกอย่างให้เราหยิบใช้ได้เลย แก้วกาแฟตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่อะไร เนี่ย เป็นจานชามนะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหม มีครบหมดเลยทุกคนเอ้ย สะดวกสบายมาก เอาปิดตรงนี้ก่อน แล้วก็มาดูอันนี้คือ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่า อุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับชงกาแฟเนาะ เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟนะ ไมโครเวฟ แล้วก็เตาทำกับข้าวตรงนี้ อืม สะดวกสบายทุกคนมีครบหมดอ่ะเนี่ย แล้วก็ตู้พวกนี้ก็จะมีของใช้ที่จำเป็นในครัวเก็บไว้หมดเลย แล้วก็ตู้เย็น ตู้เย็นนี่ขวัญก็จะซื้อของกินเป็นบางอย่าง เท่าที่เราอยากกินเนาะ มาใส่ไว้อาจจะรกหน่อยเนาะ เพราะเมื่อวานไปเที่ยวไทยทาวน์มาได้ขนมหวานมาเยอะเลย เอาปิดฝา เนี่ยเห็นไหมตรงนี้ก็ส่วนตู้ยาวนี่ก็จะเป็นเขาเอาเก็บพวก อ่า อาหารแห้งต่างๆเนาะ อันนี้ชอบมากเลยอ่ะ อยากทำไว้ที่ครัวที่บ้านเราจังเลย เนี่ยมันเก็บของแห้งต่างๆได้แบบมิดชิดน่ะ ครัวเราก็เลยดูไม่รกด้วยอ่ะ อ่ะ ปิด เนี่ยเดินออกมาก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวเลย สะดวกมาก เนาะ อาจจะมีของวางรกๆหน่อยนะ เป็นของเราทั้งนั้น เนี่ย นั่นก็เป็นห้องรับแขก เนี่ย มันก็คอนเน็กหากัน เป็น เป็นบ้านเล็กๆ แต่ก็จัดทุกอย่างได้ลงตัวหมดเลยเนาะ เราขึ้นข้างบนต่อนะทุกคนนะ ไปดูห้องนอนเนาะ พอดีบ๊อบแกซ่อมห้องน้ำอยู่ เอ่อ อันนี้เป็นบ้านของหลานบ๊อบเนาะ เป็นญาติกัน เอ่อ ก็แกมาแกเห็นอะไรมันเสียมันซ่อมแกก็ซ่อมได้แกก็ซ่อมให้อ่ะ ตามนิสัยแกแหละ แกชอบเช็คซ่อมสารพัดต่างๆในบ้าน นี่ยังไม่เสร็จเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะทุกคนเนาะ ห้องอาบน้ำห้องน้ำตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวถัดมาก็จะเป็นห้องนอนเนาะ เยื้องมาตรงนี้เป็นห้องนอน นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะ มีกระเป๋าใบใหญ่ของบ๊อบอยู่ตรงนู้น รกนิดหนึ่ง เพราะเราอยู่กันละ นี่ก็เป็นห้องนอน ห้องนอนก็น่าอยู่มาก เห็นไหมเขาจัดตกแต่งเป็นสไตล์ของฝรั่งนะเนาะ ก็น่าอยู่อะกระจุบกระจิบนี่คือห้องนอนนะ มีเก้าอี้สำหรับนั่งเล่นนั่งเมาส์กันในห้องนอนอ่ะโคมไฟก็น่ารักมาก เนี่ยอันนี้ก็จะหน้าต่างแบบนี้ขวัญชอบมากเลยนะ นี่เห็นไหม เปิดได้ แล้วก็ปิดได้เนี่ยง่ายๆเลยเขาออกแบบดีไซน์มา ง่ายๆเลย แล้วก็ห้องถัดไปตรงนู้นนะ ตรงนู้นเราไม่เดินเข้าไปนะ นั่นก็เป็นห้องน้ำเหมือนกัน ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องน้ำมีชักโครกอยู่ในนั้น เราจะไม่เดินเข้าไปจ้ะ เพราะบ๊อบอยู่ข้างใน แค่นี้แหละ ห้องนอนลงตัวดีมากเลย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันดีกว่านะ เนี่ยมุมขวานี้ก็จะเป็นออฟฟิศตรงนี้เนาะ เป็นห้องออฟฟิศนะ โอเค แค่นี้แหละ เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ แต่ก็น่าอยู่แล้วก็ลงตัวเนาะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะไปหาอะไรกิน เมื่อวานนะ ไปเที่ยวไทยทาวน์กับไชน่าทาวน์มา แล้วก็แวะไทยทาวน์ ได้ขนมหวานมาเยอะเลย แล้วก็บ๊อบแกได้เป็ดย่างมาตัวเบ้อเร่อเลย ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่านะ เพราะว่าอีกสองวันเราก็จะกลับฟีนิกซ์กันแล้วเนาะ วันนี้วันอะไร วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมเอ่อเดี๋ยววันเสาร์เราก็จะขับรถกลับที่ฟีนิกซ์กัน แล้วก็ต่อจากนั้นก็จะอยู่นั่นประมาณ สามสี่ วัน แล้วก็จะบินกลับกันเลยเนาะ บินกลับนิวยอร์ก ก็กะว่าอยู่ที่นี่อีกสองวันเนาะ ก่อนที่เราจะเดินทางกลับที่ฟีนิกซ์ เดี๋ยวไปรับอากาศร้อนๆที่ฟีนิกซ์ก่อน ก่อนที่จะบินกลับนิวยอร์ก เตรียมตัวไปรับความหนาวกับหิมะนะจ๊ะทุกคน เป็นไงกันบ้างทุกคนอยู่ทางนิวยอร์กหนาวมากหรือเปล่า เดี๋ยวเราหาอะไรกินก่อนนะ นี่คือเป็ดย่างที่เราซื้อมาจากไทยทาวน์เมื่อวานเนาะ เดี๋ยวจะเป็นมื้อกลางวันของพวกเรา แล้วก็เดี๋ยวบ๊อบจะ warm up ก่อนนะ จะอุ่นให้มันอุ่นๆก่อนเนาะ Hi Bob.
Hi.
<laughs> What are you doing?
Warming up the duck.
Warming up the duck.
For dinner?
นี่เดี๋ยวเรามีของหวานด้วยนะ อันนี้เต้าส่วนมาจากงานวัดวันก่อนเนาะ เดี๋ยวว่าจะกินเหมือนกัน แล้วก็ลูกชุบเมื่อวานที่ได้มาเนี่ยกับขนมครกยังเหลืออยู่ เดี๋ยวก็จะแกะกิน แล้วก็มีนี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวกับเนื้อแดดเดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะอุ่นกินนะสำหรับวันนี้เนาะ เดี๋ยวทำสลัดคนจาน เนี่ยยังมีผักสลัดเหลือ กินกับเป็ดย่างกัน อืม I think we have enough food for lunch.
What about dinner?
I don't know yet. อ่ะปิดตู้เย็นก่อน เดี๋ยวจะเอาดึงเอาของออก นี่เป็ดก็พร้อมที่จะเข้าตู้อบแล้วจ้า อีกห้านาทีได้กินจ้า เอาละค่ะ ขวัญจะขอปิดคลิปของวันนี้เลยเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดู กด Subscribe ให้ขวัญด้วยจ้ะ ขวัญขอหนึ่ง Subscribe นะคะ และก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับช่วง Holiday ที่จะถึงเร็วๆนี้นะ ก็คือหยุดยาวกันไปเลยเนาะ คริสต์มาสยาวไปถึง New Year เลย ขอให้ทุกคนมีความสุขและก็สนุกกับวันหยุดยาวๆค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่จ้า